คุณขึ้นจรวดไปบนดวงจันทร์ มันลงจอด คุณสวมชุดทำงานและไปทำงานกะของคุณที่โรงงานในพื้นที่เพื่อสกัดน้ำจากใต้พื้นผิวของดวงจันทร์ มันยังมีโรงงานเชื้อเพลิงที่นี่ด้วย ผู้คนหลายสิบคนในยานโรเวอร์กำลังเดินทางผ่านพื้นที่กว้างใหญ่ของดาวบริวารของโลก เมื่อกะของคุณสิ้นสุดลง คุณก็ขึ้นจรวดอีกครั้ง มันพาคุณกลับบ้านเหมือนรถเมล์ทั่วไป นั่นคือสิ่งที่นาซากำลังวางแผนจะทำ และขั้นตอนแรกของโครงการนี้คือภารกิจพรามหนึ่งพรามคือระบบที่ใช้ในการทดลองขุดเจาะทรัพยากรน้ำแข็งที่ขั้วดาว ภารกิจเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสอง มาดูขั้นตอนของมันทีละขั้นกัน จรวดบูสเตอร์และจรวดที่สองถูกประกอบบนฐานปล่อย ติดเครื่อง เครื่องยนต์ของจรวดเริ่มเผาผลาญเชื้อเพลิง และเราก็ขึ้นไป ในไม่ช้าจรวดก็มีความเร็วประมาณ สามหมื่นแปดพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความเร็วนั้น คุณเดินทางจากนิวยอร์กไปยังลอนดอนได้ในเวลาเพียง แปด นาที เมื่อจรวดบูสเตอร์ใช้เชื้อเพลิงจนหมด มันจะปลดออกและร่อนลงสู่พื้นโลกอย่างนุ่มนวล จรวดที่สองที่มีแคปซูลบรรทุกจะติดเครื่องยนต์ ภายในไม่กี่นาทีหลังจากปลดจรวดแรกออกจรวดจึงเคลื่อนที่ต่อไปได้ เมื่อถึงวงโคจร แคปซูลบรรทุกจะเปิดออก ปล่อยยานลูน่าแลนเดอร์โนวาซี มันเป็นยานอวกาศทรงกระบอกที่ยาวพอๆกับรถเก๋ง และกว้างกว่าความสูงของคนทั่วไปเล็กน้อย มันสตาร์ทเครื่องยนต์และเริ่มการเดินทาง ขั้นแรกยานโคจรเป็นวงกลมรอบโลก นี่คือการเคลื่อนที่แบบโน้มถ่วงที่ช่วยเพิ่มความเร็วโดยไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากเกินไป เนื่องจากยานลูน่าแลนเดอร์ยังอยู่ในวงโคจร แรงโน้มถ่วงของโลกจึงส่งผลกระทบต่อมัน ยานอวกาศดูเหมือนกำลังตกลงมา แต่ไม่ได้ตกลงบนพื้นผิวโลกของเรา แต่ตกลงตามวิถีโคจรของมัน หลังจากวนรอบโลกหนึ่งรอบ แลนเดอร์จะปรับวิถีและมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ ระยะทางที่ต้องไปคือ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร นั่นเท่ากับ เก้าจุดห้า เที่ยวรอบโลก หรือ เก้าสิบสาม เที่ยวในสหรัฐอเมริกา จากชายฝั่งหนึ่งไปยังอีกชายฝั่งหนึ่ง ยานอวกาศสมัยใหม่ครอบคลุมระยะทางนี้ได้ในเวลาเพียง เก้า ชั่วโมง นั่นมากกว่าการเดินทางจากนิวยอร์กไปยังลอสแองเจลิสเล็กน้อยโดยเครื่องบิน ในขณะที่นักบินอวกาศคนแรกใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพื่อไปยังดวงจันทร์ ในไม่ช้าโนวาซีก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง มันวนเป็นวงกลมอีกวงหนึ่งรอบดวงจันทร์ในขณะที่มันลงมา นักวิทยาศาสตร์ได้เลือกสถานที่ที่เหมาะสำหรับการลงจอดแล้ว มีข้อกำหนดหลายข้อ ก่อนอื่นควรมีสัญญาณว่าบริเวณนี้อาจมีน้ำแข็งอยู่ใต้พื้นผิว ข้อที่สอง โมดูลดวงจันทร์ควรจะรักษาการสื่อสารทางวิทยุกับโลกได้ นี่เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าแลนเดอร์อยู่ด้านไกลของดวงจันทร์ เมื่อนักบินอวกาศคนแรกบินรอบดาวบริวารของโลก การติดต่อกับพวกเขาหายไปชั่วขณะหนึ่ง การเชื่อมต่อกลับมาเมื่อยานอวกาศของพวกเขาออกมาจากเงาของดวงจันทร์ และข้อกำหนดสุดท้ายสำหรับพื้นที่ลงจอดคือแสงแดด เครื่องบินลงจอดมีแผงโซลาร์เซลล์สำหรับจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ onboard และโมดูลการสื่อสาร มันจึงต้องโดนแสงแดดโดยตรง ยานลงจอดเข้าใกล้พื้นผิวดวงจันทร์มากขึ้น ยานอวกาศค่อยๆชะลอตัวลงเมื่อเข้าใกล้จุดลงจอด ตอนนี้มันเกือบจะลอยอยู่กลางอากาศ อีกไม่กี่วินาที และ ทัชดาวน์ ยานอวกาศทำการลงจอดที่นุ่มนวล ได้เวลาเจาะพื้นผิวแล้ว สำหรับเรื่องนี้ แลนเดอร์มีอุปกรณ์ที่เรียกว่า เรโกลิตและไอซ์ดริล สำหรับสำรวจภูมิประเทศใหม่ พูดง่ายๆ มันคือสว่านขนาดใหญ่ยาว หนึ่ง เมตร นั่นคือยาวเกือบเท่ากับขาของผู้ใหญ่ เมื่อเลือกจุดที่ถูกต้องแล้ว อุปกรณ์จะถูกหย่อนลงไปในดินบนดวงจันทร์ การเจาะจะมีหลายขั้นตอน แลนเดอร์จะต้องยกสว่านหลายๆ ครั้งเพื่อเอาดินออกจากรูเจาะ ไม่อย่างนั้นอาจทำให้ดอกสว่านเสียหายได้ ต่อมาแลนเดอร์จะต้องวิเคราะห์องค์ประกอบของดิน เมื่อต้องการทำเช่นนี้ มันจึงบรรทุก Mass Spectrometer เพื่อสังเกตการปฏิบัติงานบนดวงจันทร์ด้วย ในอีกไม่นานก็ใช้ M-Solo งานของมันอยู่บนพื้นฐานของหลักการง่ายๆ มันแตกตัวเป็นไอออนหรือประจุอนุภาคของดิน และทำให้พวกมันเคลื่อนที่ได้ จากนั้นจะสร้างสนามแม่เหล็กแรงสูง ซึ่งส่งผลต่ออนุภาคที่มีประจุอยู่ ทำให้พวกมันเปลี่ยนวิถีของพวกมัน สาร โมเลกุล และอะตอมของสารต่างๆ เคลื่อนที่ต่างกันในสนามแม่เหล็ก เพราะงั้นด้วยการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงในวิถีของมัน เราก็จะระบุมวลและประจุของแต่ละอนุภาคได้ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือดูตารางธาตุของเมนเดเลเยฟ และดูอะตอมที่เราพบในตัวอย่าง นักวิทยาศาสตร์หวังว่าจะพบ เอช ทู โอ หรือน้ำ ขั้วใต้ของดวงจันทร์เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับเก็บน้ำแข็งไว้ใกล้ๆเรา เส้นศูนย์สูตรจะเป็นสถานที่ที่ดีในการรักษาการติดต่อทางวิทยุและจ่ายพลังงานให้กับแผงโซลาร์เซลล์ของเครื่องบินลงจอด แต่บริเวณนี้น่าจะร้อนเกินกว่าจะมีน้ำแข็งได้ แลนเดอร์จะบรรทุก Lunar Hopper มาด้วย สิ่งนี้จะใช้เพื่อสำรวจพื้นผิวของดวงจันทร์ มันบรรทุกได้ประมาณ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม นักวิทยาศาสตร์จะทดสอบเทคโนโลยีการสื่อสาร สี่จี ด้วย ยานลงจอดควรมีโมดูลพิเศษสำหรับสิ่งนี้ ถ้าการทดสอบประสบผลสำเร็จ ผู้คนอาจใช้สัญญาณโทรศัพท์มือถือเพื่อการสื่อสารบนดวงจันทร์ได้เหมือนที่เราใช้บนโลก แต่เป้าหมายหลักของภารกิจคือการพิสูจน์ว่าทรัพยากรที่พบในดวงจันทร์เอามาใช้งานได้ในอนาคตเร็วๆนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม NASA วางแผนที่จะส่งยานโรเวอร์อิสระที่ชื่อว่าไวเปอร์ ซึ่งหมายถึงยานสำหรับการสำรวจขั้วดาวเพื่อตรวจสอบสารระเหยไปยังดวงจันทร์ มันจะลงจอดที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ด้วยเหตุผลเดียวกัน นั่นคือการเชื่อมต่อกับโลกและแสงแดด ยานโรเวอร์จะมีขนาดเท่ากับรถกอล์ฟ โดยจะมีเครื่องเจาะและเครื่องวิเคราะห์ดิน นักวิทยาศาสตร์ได้กำหนดเส้นทางสำหรับยานโรเวอร์ไว้แล้ว มีความยาวประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตร ไวเปอร์จะใช้เวลา หนึ่งร้อย วันในการเดินทางตามเส้นนั้น มันจะเจาะดินเพื่อค้นหาน้ำแข็งจากดวงจันทร์ และทำเครื่องหมายสิ่งที่ค้นพบไว้บนแผนที่ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงของนักบินอวกาศที่จะมายังดวงจันทร์ มันยังช่วยให้พวกเขามีทรัพยากรอันมีค่า เช่นน้ำด้วย ต่อมาในช่วงทศวรรษที่ สองพันยี่สิบ นาซาจะปล่อยภารกิจอาร์เทมิสเพื่อจุดประสงค์นี้ นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างยานอวกาศโอริออนมานานหลายสิบปีแล้ว มันบรรทุกนักบินอวกาศได้ หก คน ยานที่จะพาโอริออนขึ้นสู่วงโคจรเรียกว่าระบบปล่อยในอวกาศ เมื่อมันพร้อมมันจะเป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เที่ยวบินแรกจะไม่มีลูกเรือ กำหนดไว้สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกับลูน่าแลนเดอร์ ยานอวกาศจะขึ้นสู่วงโคจร หมุนรอบโลกของเราหนึ่งครั้ง และไปยังดวงจันทร์ เมื่อไปถึงดาวบริวาร มันจะอยู่ในวงโคจรเป็นเวลา หก วันแล้วกลับสู่พื้นโลก และใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า วันในอวกาศ ภารกิจที่สองมีกำหนดในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้เราจะส่งนักบินอวกาศ สี่ คนไปยังดวงจันทร์ พวกเขาจะบินไปรอบๆดาวบริวารของโลก และกลับมาโดยไม่ลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ นี่จะเป็นภารกิจแรกที่มีลูกเรือไปยังดวงจันทร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ภารกิจที่สามคือ อาร์เทมิส สาม มีกำหนดการสำหรับการครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของการลงจอดบนดวงจันทร์ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ นักบินอวกาศ สี่ คนจะเดินทางไปยังวงโคจรของดวงจันทร์ เมื่อไปถึงที่นั่น พวกเขาสองคนจะย้ายไปที่ Starship เอช แอล เอส นี่คือยานลงจอดบนดวงจันทร์ใหม่ที่ออกแบบโดย SpaceX จากนั้นมันจะลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์อย่างนุ่มนวล นักบินอวกาศจะใช้เวลาหลายวันที่นั่น จากนั้นแลนเดอร์จะบินกลับเข้าสู่วงโคจร เทียบยานกับโอริออน และกลับสู่โลก เรายังมีแผนจะสร้างสถานีอวกาศในวงโคจรของดวงจันทร์ด้วย Lunar Orbital Platform Gateway มันเกือบจะเหมือนกับสถานีอวกาศนานาชาติ มันจะประกอบขึ้นจากหลายโมดูล เช่นเดียวกับสถานีอวกาศนานาชาติ มันจะมีส่วนเก็บพลังงานและส่งแรงขับ นี่จะเป็นโมดูลแรกที่ติดตั้งเครื่องยนต์สำหรับการเคลื่อนตัวและการขับเคลื่อน นอกจากนี้ยังมีแผงโซลาร์เซลล์ที่จะให้พลังงานแก่สถานี อีกหนึ่งโมดูลจะรองรับวัตถุประสงค์หลายข้อ รวมถึงการสื่อสารและการเติมเชื้อเพลิง จากนั้นจะมีโมดูลเพื่อใช้ชีวิตหลายโมดูล พวกมันจะเป็นที่อยู่ให้กับนักบินอวกาศหลายคนเป็นระยะเวลานานถึง เก้าสิบ วัน นั่นคือที่ที่พวกเขาจะกิน นอน ออกกำลังกาย และทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ สถานีจะติดตั้งแขนหุ่นยนต์ มันจะช่วยให้ยานอวกาศเทียบกับสถานีได้ และติดตั้งอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนอกสถานี จะมีโมดูล airlock ยานอวกาศที่จะเข้ามาเทียบกับสถานีได้ตรงนั้น มันจะเป็นเหมือนที่จอดรถสำหรับส่งและรับผู้โดยสาร นักบินอวกาศจะใช้มันเป็นประตูสู่อวกาศได้ และจะมียานที่ส่งตัวอย่างกลับมาด้วย ยานอวกาศขนาดเล็กที่จะส่งตัวอย่างดินบนดวงจันทร์ไปยังสถานี มันจะเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมด เกตเวย์จะเล็กกว่าสถานีอวกาศนานาชาติมาก สำหรับการเปรียบเทียบ ขณะนี้สถานีใกล้โลกประกอบด้วยโมดูล สิบเอ็ด โมดูล และราคาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านล้านบาท ในอนาคตเราจะใช้สถานีนี้เป็นฐานปล่อยยานอวกาศเพื่อส่งยานอวกาศไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น เช่น ดาวอังคารหรือในห้วงอวกาศ จรวดที่ปล่อยออกจากสถานีอวกาศนานาชาติจะต้องการเชื้อเพลิงน้อยกว่ามาก เพราะไม่ต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลก แต่นักบินอวกาศบนเกตเวย์จะอยู่ในอันตรายมากกว่าบนสถานีอวกาศนานาชาติ เพราะการแผ่รังสี สนามแม่เหล็กของโลกทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันที่กระจายรังสีที่เป็นอันตรายของดวงอาทิตย์ และนักบินอวกาศที่อยู่ที่นั่นไม่ได้รับรังสีมากไปกว่าผู้โดยสารของเครื่องบินพาณิชย์บนโลก ดวงจันทร์อยู่ห่างจากสนามแม่เหล็กโลกมากเกินไป เพราะงั้นโมดูลทั้งหมดของสถานีเกตเวย์จะต้องได้รับการปกป้องเพิ่มเติมจากรังสีดวงอาทิตย์